สมาชิกกลุ่มมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองคุณภาพ บ้านวังน้ำบ่อแปลงใหญ่ ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ช่วยกันเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้ โดยเน้นที่แก่จัด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพื่อส่งขายไปกับบริษัทส่งออกผลไม้ ถือเป็นรอบแรกของฤดูกาลนี้ ที่ทางบริษัทจะส่งไปยังประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ด้วยวิธีอบไอน้ำ ประธานกลุ่มมะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อบอกว่าทางกลุ่มมีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบ คน มีพื้นที่ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองประมาณ เจ็ดร้อย ไร่ ปีนี้มะม่วงออกล่าช้า เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวน มีฝนตกชุกยาวนาน ต้นมะม่วงเกิดใบอ่อนก่อนที่จะมีช่อมะม่วง จึงทำให้ทอดเวลาเริ่มเก็บขายได้ในช่วงนี้ ขณะนี้เริ่มมีบางแปลงสามารถเก็บผลผลิตส่งขายไปยังต่างประเทศได้แล้วประมาณ สี่พัน กิโลกรัม
ถือว่าเป็นเปิดเปิดฤดูกาลของแปลงใหญ่มะม่วงคุณภาพบ้านวังน้ำบ่อค่ะ นโยบายของแปลงใหญ่ของเรานะคะ ว่าเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพเท่านั้น ไม่มีคุณภาพเราไม่เก็บ ถึงแม้ว่าราคาเราจะลดลงไปถึง สามสิบ บาทต่อกิโลนะคะ แต่ว่าเราก็ภาคภูมิใจที่เราได้ทำของมีคุณภาพจากประเทศไทยนะคะ ที่จะส่งออกไปต่างประเทศ
ไม่ได้ส่งออกเท่านั้น เกษตรกรได้แบ่งเอาไว้จำหน่ายให้ผู้สนใจได้รับประทานจำนวน สามร้อย กล่อง หรือประมาณ สองพัน กิโลกรัม รสชาติ หวานอร่อย และคุณภาพที่ดี เหมาะสำหรับซื้อเป็นของฝากของไหว้ผู้ใหญ่ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกษตรกรบอกว่าสั่งออนไลน์ได้ ส่งให้ถึงบ้าน ไม่คิดค่าส่ง มีให้เลือก สาม แพ็กเกจ คือ เกรดพรีเมียม แบบผูกริบบิ้น น้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เกรดพิเศษ แบบไม่ได้ผูกริบบิ้น น้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น